ครับทุกคนแล้วตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่ม ไปทำอะไรกินกันครับ อันดับแรกเราก็จะเริ่มจากการเอาน้ำมันพืชใส่ลงไปในหมูชิ้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวหมูชิ้นเนี่ย มีความนุ่มมากขึ้น ต่อไปก็จะเป็นการนวดหมูนะครับ เราก็จะนวดไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำมันเนี่ยจะเข้าไปในตัวหมู ซึ่งระหว่างที่นวดเราก็จะรู้สึกว่าหมูเนี่ยมันนุ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการทำ แกงของผัดผงกะหรี่ ซึ่ง เราจะตอกไข่ลงไป ผมใช้ไข่ทั้งหมด3ใบนะครับ อันนี้ใบที่2แล้วก็ใบที่3โปะ และวัตถุดิบต่อไปก็คือแม็กกี้นั่นเอง เราก็ใส่ลงไป1 2แล้วก็น้ำมันหอยนะครับ ใส่ลงไปเลย1ช้อน ก็เลยโยนไปเลยทั้งช้อน ต่อไปเป็นพริกเผานะครับ เพิ่มความเผ็ดนิดหน่อย แล้วก็ต่อจากมุกที่ถ่ายเมื่อกี้นะครับว่า ผมใส่เพิ่มเป็นน้ำตาล 1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ ผงอร่อยอีก ประมาณปลายช้อน จะตีให้เข้ากันนะครับ ก็คือไข่ที่เราผสมไปเมื่อกี้แหละ จริงๆตามสูตรควรจะใช้เป็นนมข้นจืด แต่ว่าใช้นมโรงเรียนแทนได้เหมือนกัน อาจใช้ในปริมาณที่เยอะกว่าหน่อย ถ้าเกิดว่าคนที่ต้องการกินน้ำแบบชุ่มๆ แล้วคนแบบว่าไม่ค่อยชอบน้ำมากก็ เป็นนมข้นจืด มันจะเข้มข้นกว่าแต่ใช้น้อยกว่า นี่ครึ่งกล่อง สีมันก็จะสวยแบบนี้ เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ ขอแป๊บนึง นี่ มันก็จะดูเหมือนไข่เจียวแบบนี้ นี่คือผักที่เตรียมแล้วนะครับ อันนี้ใบตั้งโอนะครับ ตอนหั่นลืมอัด หั่นอย่างดีเลย สวยด้วย ผงกะหรี่ ผงกะหรี่เพิ่มความหอมนะครับ เครื่องเทศหนึ่งเดียวในเมนูนี้นั่นเอง Fire
แต่กล้องเห็นไฟปะวะ อ๋อเห็นอยู่ ปึ๊บ
เริ่มขั้นตอนแรกโดยการผัดหมูนะครับ
น้ำมันเหมือนจะเยอะอยู่
เราก็จะผัดไปเรื่อยๆ
ได้อยู่ นี่ มี skill ให้โชว์
พอผัดได้ประมาณนี้ปุ๊บ เราก็จะทำการใส่หัวหอมลงไป
ต่อไปก็ ผัดให้สุกอีกนิดนึง จริงๆหมูเนี่ยสุกค่อนข้างง่ายเลยนะจริงๆแล้ว
นี่ก็จะสุกประมาณนึงเกือบสุกนะครับ
ต่อไปก็ ใส่หัวหอมลงไป
เพื่อให้หัวหอมไม่เละมากจนเกินไป
จะเห็นว่าหัวหอมมันติดๆกันแล้วก็จะ
ผัดไปเลย ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะทำการกระเทาะหัวหอมออกเพราะว่ามันติดกันอยู่ ก็จะผัดผัดผัด
ไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆแล้วก็ใส่ไข่ลงไป แล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยนะครับรอไข่เซ็ตตัว แล้วก็ค่อยคน
กูใส่เพิ่ม แก้เขินด้วยการใส่เพิ่ม มันเริ่มจะเป็นไข่เจียวแล้วแล้วก็คนมันหน่อยนึงคนปึ๊บปึ๊บ มันติดก็จะหายละ นี่เท่านี้ก็น่ากินแล้วแหละ เดี๋ยวเราก็จะอีกนิดนึง ไข่มันสุกแล้วนะแต่ว่ามันจะเป็นน้ำของ
ใส่ตั้งโอลงไป แล้วก็ คลุกคลุกคลุกแล้วก็ปิดไฟครับ อร่อย ดื้อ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  ดื้อดื้อดื้อ